สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาไกด์เกี่ยวกับเรื่องของ gameplay ด้าน Combat เอาแบบพื้นฐานกันเลย ให้ผู้เล่นหน้าใหม่หรือว่ายังงงเกี่ยวกับ Combat ของเกมได้เข้าใจ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาล่ะ เรามาเริ่มที่ Forte กัน ทุกตัวละครเนี่ยจะมีเจ้าหลอดที่ชื่อว่า Forte อยู่ ซึ่งก็คือเจ้าหลอดนี้นะครับที่แสดงอยู่เหนือบนหลอดเลือด โดยหลอด Forte เนี่ยเขาจะมีลักษณะหรือวิธีการเก็บที่แตกต่างกันไปในแต่ละตัวละคร อย่างตัวอย่างจินฉีนะครับ ที่หลอด Forte เนี่ยเขาจะเป็นหลอดยาวๆนะครับ ที่สามารถเก็บได้จากการโจมตีหรือว่า skill แต่บางตัวเนี่ยก็จะมีหลอดเป็นช่องๆ อย่าง Shorekeeper ที่จะเก็บหลอด Forte จากการโจมตีปกติ บางตัวก็เป็นรูปลักษณ์พิเศษแตกต่างกันไปอย่างคาเทเทีย ที่ Forte เป็นรูปดาบ และวิธีการเก็บของนางเนี่ยก็คือการใช้ Heavy Attack เพื่อเก็บหลอดซ้าย Basic Attack จนครบนะครับ เพื่อเก็บหลอดกลาง แล้วก็กดใช้ skill เพื่อเก็บหลอดขวา เจ้าหลอด Forte เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเก็บหลอด Forte ตามเงื่อนไขของตัวนั้นๆเนี่ยจะสามารถใช้ skill ที่เรียกว่า Forte Circuit ได้ ซึ่งบางตัวเนี่ยอาจจะเป็น mechanic หลักของตัวละครเลยนะครับ แต่ว่าบางตัวเนี่ยอาจจะแค่เสริม damage เล็กๆน้อยๆ ตัวอย่างเช่นพาโรวานะครับที่จะไม่สามารถใช้ ulti ได้เลย ถ้าเกิดเรายังไม่ใช้ Forte Circuit นะครับ ดังนั้นการจะเล่นตัวละครไหนให้เป็นเนี่ยสิ่งแรก ๆ เลยที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องของ Forte ของแต่ละตัวละคร ดังนั้นการจะเล่นตัวละครไหนให้เป็นสิ่งแรก ๆ เลยนะครับ ที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องของ Forte ของตัวละครนั้นๆ เพื่อเข้าใจใน mechanic ของตัวละครตัวนั้นๆนั่นเอง ก่อนที่เราจะขยับไปอีกขั้น เรามาทำความรู้จักชื่อเรียกของการโจมตีต่างๆ ก่อน อันแรกเลยเนี่ยก็คือ Basic Attack Basic Attack ก็คือการกดคลิกซ้ายโจมตีทั่วไปนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในหนึ่งตัวละครเนี่ยเขาจะมีการโจมตีต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในการโจมตีต่อเนื่องนั้นเนี่ยเขาก็จะมี Basic Attack จำนวนที่ไม่เท่ากัน โดยที่นี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างเป็น Shorekeeper ก็แล้วกัน Shorekeeper เนี่ยเขาจะมีในหนึ่งการโจมตีของเธอเนี่ยก็จะมี Basic Attack ทั้งหมด สี่ ครั้ง การที่เรากดคลิกซ้าย สอง ครั้งเนี่ยก็เท่ากับว่าเธอโจมตีทั้งหมด Basic Attack ทั้งหมด สอง ครั้งจาก สี่ ครั้งใน combo ของเธอ ซึ่งสมมุติว่าผมบอกว่า Basic Attack สาม ไม่ได้หมายความว่าเธอโจมตี สาม ครั้งนะครับ แต่หมายถึงว่าการโจมตีครั้งที่ สาม แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าโจมตี สอง ครั้ง อ่าอันนี้ก็คือตรงตัวเลยก็คือโจมตี สอง ครั้ง ให้จำไว้ว่าถ้าเกิดผมบอกว่า Basic หนึ่งอ่าก็แปลว่าหมายถึงว่าหมายถึงการโจมตีครั้งที่ หนึ่ง ของเธอ ถ้าเกิดผมบอกว่า Basic สี่ ก็หมายถึงว่าการโจมตีครั้งที่ สี่ ของเธอนะครับ ซึ่งไม่ได้หมายความว่า สี่ ครั้งนะครับ หมายถึงว่าครั้งที่ สี่ หวังว่าจะเข้าใจนะครับตรงนี้ ต่อมานะครับก็คือ Heavy Attack Heavy Attack เนี่ยก็คือการกดโจมตีค้างนะครับ ถ้าเป็นเมาส์ก็คลิกซ้ายค้าง ถ้าเป็นของจอยก็คือปุ่มที่เราไว้กดโจมตีเนี่ยกดค้างนะครับ ซึ่ง บางตัวเนี่ยการกด Heavy Attack เขาอาจจะกด Heavy กดโจมตีค้างเป็น Heavy Attack ก็จริงนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย damage ที่นับเนี่ยอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็น Pharova ก็แล้วกัน ที่การกดโจมตีค้างเนี่ยเวลา Forte เต็มนะครับ จะทำ damage เป็น Resonance Skill ไม่ใช่ Heavy Attack ต่อมาคือ Resonance Skill Resonance Skill เนี่ยก็คือหมายถึง skill นะครับ ถ้าเป็นคีย์บอร์ดก็คือปุ่ม E นะครับ พูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ skill นั่นแหละ ต่อมาคือ Resonance Liberation นะครับ ก็คือ ulti นะครับ เข้าใจแบบง่ายๆ ต่อมาคือ Air Attack ก็คือการโจมตีบนอากาศนะครับ ต่อมาก็คือ Plunge Attack Plunge Attack ก็คือการที่ตัวละครพุ่งโจมตีลงมาจากอากาศนั่นเอง
抹消。
และสุดท้ายก็คือ Echo Skill นะครับ Echo Skill ก็คือการกดเรียกเหล่า Echo ออกมาช่วยโจมตีนะครับ บางอันก็มาช่วย buff Echo Skill สำคัญยังไงนะครับ Echo Skill ก็คือช่วยในเรื่องของการ buff damage ต่อมาคือเรื่องของ Counter Attack Counter Attack เนี่ยก็คือการโจมตีให้ตรงจังหวะนะครับ ที่วงเหลืองๆเนี่ยของศัตรูกำลังหุบเข้ามาในระหว่างโจมตี ซึ่งถ้าเกิด Counter ได้สำเร็จเนี่ยจะทำให้หลอดเบรกใต้หลอดเลือดของศัตรูเนี่ยลดมากกว่าปกติ ซึ่งถ้าหลอดนี้เนี่ยหมดศัตรูก็จะล้มนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้ combo ใส่ศัตรูได้ง่ายขึ้น ต่อมาเป็นเรื่องของการ dodge หรือการหลบ หลายคนน่าจะเข้าใจง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็คือการหลบนั่นเอง ซึ่งถ้าเราสามารถกดหลบได้ตรงจังหวะที่ศัตรูโจมตีมาพอดีเป๊ะๆ ก็จะกลายเป็น perfect dodge และหลังจาก perfect dodge สำเร็จแล้วเรากด basic โจมตีต่อในทันทีเนี่ย ก็จะกลายเป็น dodge counter ตรงนี้เนี่ยสำคัญเพราะว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดนะครับในขั้นอ่าเขาเรียกว่าระดับสูงขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งผมจะขอเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปไว้ที่หลังนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ Concerto นะครับ หรือว่าจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเกจที่ไว้สลับตัว ซึ่งหลอดนี้เนี่ยจะอยู่ตรงซ้ายของหลอดเลือดนะครับ ที่เป็นวงกลมวงกลม และทุกตัวละครเนี่ยเขาจะมีเหมือนกันหมด ซึ่งวิธีที่เราเก็บเจ้าหลอดนี้เนี่ยก็คือการโจมตีทุกอย่างของตัวละคร ไม่ว่าจะ skill หรือ ulti หรือแม้แต่การ dodge ก็ตาม ซึ่งความสำคัญของหลอดนี้เนี่ยก็คือเมื่อเก็บจนหลอดเต็มแล้ว กดสลับตัวออก จะเป็นการใช้สิ่งที่เรียกว่า Outro และ Intro Outro และ Intro คือหนึ่งใน mechanic ที่สำคัญต่อ combat ของเกมมาก ๆ เพราะว่า Outro หรือการสลับตัวออกคือการส่ง buff กันไปมา ซึ่ง buff Outro ของแต่ละตัวเนี่ยก็ต่างกันออกไป และ buff จาก Outro เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก ๆ ซึ่ง buff จาก Outro ส่วนใหญ่จะส่งให้กับตัวที่เราสลับเข้ามา หรือที่เราเรียกกันว่า Intro นั่นเอง ถ้าเราสลับตัวออก buff Outro ของเมื่อกี้เนี่ยก็จะหายไป แต่ว่ามันจะมีไม่กี่ตัวนะครับที่สามารถ buff Outro ให้ทั้งทีมโดยที่สลับตัวออก buff ก็ไม่หาย และ Intro นะครับ อย่างที่บอกไปก็ก็คือการสลับตัวเข้ามา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นพวก skill damage เข้ามานะครับ หรือบางครั้งก็เป็นการช่วยเก็บ Forte เช่นคาเทเทียเป็นต้น มาถึงเรื่องของการลัด basic อย่างที่ผมได้บอกไปตอน Dodge Counter นะครับว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดได้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นขั้นตอนที่ถ้ารู้ไว้เนี่ยจะดีต่อการทำเวลาในคอนเทนต์ที่มีการจำกัดเวลา ในกรณีนี้เนี่ยเราจะต้องศึกษาใน kit ของแต่ละตัวละคร kit คือหมายถึงว่ารายละเอียด skill นะครับของแต่ละตัวละคร เพราะว่าบางตัวเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้ เอามาดูตัวอย่างกันนะครับ เช่น จินฉีนะครับที่จะต้อง Basic Attack ถึง สี่ ครั้งนะครับเพื่อกด skill แบบพิเศษในการเข้าสู่โหมดขี่ดาบ แต่เราสามารถใช้ Perfect Dodge นะครับเพื่อข้าม Basic หนึ่ง และ สอง ไปที่ Basic สาม ทันที ซึ่งช่วยในการลดเวลาในการรำ combo ของตัวละคร หรืออีกตัวอย่างนะครับก็คือเวลีน่าที่การลัด basic เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าเวลีน่าเนี่ยจะต้องตี basic attack เนี่ย ตั้งหลายครั้งนะครับกว่าจะครบเพื่อให้ได้หลอด Forte ซึ่งมันค่อนข้างช้า เวลีน่าเนี่ยสามารถใช้การ Perfect Dodge เพื่อข้าม basic ได้
世に構うな。
และเวลีน่าเนี่ยยังสามารถใช้การสลับตัวแบบไม่ใช่ intro นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ intro นะ เข้ามาเพื่อข้าม basic ได้เช่นกัน
老子。
ต่อมานะครับก็คือ rotation คำว่า rotation เนี่ยคุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าคืออะไร การเข้ามาในสนามหรือว่า intro เข้ามาของตัวละคร และ combo ต่างๆนะครับ จนกดสลับตัวออกไปหรือว่าเอาโทออกไปเนี่ย เราจะเรียกว่า rotation ของตัวละคร ซึ่งในหนึ่งทีมเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ตัวละครใช่ไหมครับ โดยปกติเนี่ยก็จะเป็นตัว heal ตัว sup damage แล้วก็ตัว damage เมื่อ ตัว A นะครับผมขอแทนเป็น A B C แล้วกัน เมื่อตัว A เข้าสนามมา combo เสร็จและเอาโทออกไป แล้วจากนั้นก็เป็นตัว B intro เข้ามาทำ combo เสร็จและเอาโทออกไป แล้วหลังจากนั้นก็เป็นตัว C intro เข้ามา และ combo เสร็จและเอาโทออกไป เราก็จะนับว่าเป็นหนึ่ง rotation หรือว่าหนึ่ง rotation team นั่นเอง ตัวอย่างเช่นทีมคาเทเทีย intro ชอเข้ามานะครับ จากนั้นเราก็รำ combo ของเราไป แล้วก็เอาโทออก หลังจากนั้นก็ intro เซียโคน่าเข้ามานะครับ แล้วก็รำ combo ชึบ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 แล้วก็เอาโทออก และก็เอาโทออก จากนั้น intro คาเทเทียเข้ามา จากนั้นก็ combo ชึบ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 แล้วเราก็เอาโทออกนะครับ ก็จะจบละหนึ่ง rotation นั่นเอง พอจะเข้าใจไหมครับว่า rotation คืออะไร พูดง่ายๆก็คือการ combo ของทีมหนึ่งครั้งนะครับ จนจบวนทุกอย่างแล้วไปจบที่ตัว damage ของเรา จน damage ของเราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็ออก นั่นแหละครับ ก็จะนับว่าเป็นหนึ่ง rotation
間だ。崩れなさい。試練はまだまだ続きます。
เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของรูปแบบการเล่นของทีม ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยตอนนี้จะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับก็คือ Hyper แล้วก็ Quick Swap อ่าเรามาดู Hyper ก่อน รูปแบบการเล่นนี้เนี่ยเขาเป็นรูปแบบพื้นฐานที่เล่นกันส่วนใหญ่ เล่นง่ายนะครับไม่ซับซ้อน ก็คือการเล่นแบบว่าโยน buff เอาโท intro กันไปมา โดยจะเน้นไปที่ตัว ดี พี เอส นะครับ พยายามส่ง buff ไปที่ ดี พี เอส ให้ตัว ดี พี เอส ของเราเนี่ยตัวเป็นตัวทำ damage หลักทีเดียว เป็นตัวเดียว โดยรูปแบบเนี่ยจะเหมือนที่พูดไปใน rotation เลยก็คืออ่าอย่างคาร์เทียในทีมคาร์เทียเนี่ยก็คือตัว sup intro ตัว sup อย่างชอเนี่ย intro เข้ามานะครับ กดทุกอย่างทุกอย่างจนได้ Concerto เต็ม แล้วก็เอาโทออก จากนั้นก็ intro เซโคน่าเข้ามา ซึ่งเซโคน่าเนี่ยก็จะได้ buff เอาโทจากชอถูกไหมครับจริงๆอ่าจริงๆตรงนี้ต้องเรียกว่าชอเนี่ยเอาโทของชอเนี่ยเป็น buff ที่ให้ทั้งทีมดังนั้น ต่อให้สับใครมาก็ต่อให้อ่าเซโคน่าสับออกก็ buff ของชอก็ยังอยู่นะอ่ะมาต่อกันก็คือตัวเซโคน่าหลังจาก intro เข้ามาเนี่ย จากนั้นก็ combo นะครับ ตาม step ที่เราดูดูมานะครับอ่าจน Concerto ของเราเต็มแล้วก็เอาโทออก จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอ่า intro เข้ามาซึ่งในตอนนี้เนี่ยคาร์เทียจะได้ buff เอาโทจากตัวของอ่าชอแล้วก็ตัวของเซโคน่าจากนั้นก็ combo ชึบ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 แล้วเอาโทออกจากแล้วอ่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าจะมันจะเป็นการเรียงกันมาแบบว่าหนึ่งไปสองไปสามแล้วถ้าเกิดยังไม่จบแบบบอสยังไม่ตายหรือศัตรูยังไม่ตายเนี่ยก็วนกลับไปหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งข้อดีของรูปแบบการเล่นแบบนี้เนี่ยก็คือเข้าใจง่ายอย่างที่บอกไปเลยมันก็คือแค่จาก sup จากตัว heal ไปตัว sup ไปตัว damage โดยจะโฟกัสไปที่ตัว ดี พี เอส ของเราให้อัด damage แรงๆนะครับโฟกัสไปที่ตัว ดี พี เอส ตัวเดียวเลย ซึ่งข้อเสียของการเล่นรูปแบบนี้เนี่ยจริงๆจะนับว่ามันไม่มีเลยก็ได้ เพราะว่าเราตั้งรูปแบบนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าจะให้มีข้อเสียเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของตัวละคร sup ในทีม เพราะว่าการเล่นรูปแบบนี้เนี่ยทีมมันจะต้องเข้ากัน หรือว่าตัว sup ดี พี เอส เนี่ยจะต้องเป็น best in slot ของกันและกันไม่งั้นเนี่ยตัว ดี พี เอส ของเราเนี่ย damage มันก็จะตกนะครับลองคิดดูว่าสมมุติเป็นจินฉีก็ได้นะครับ ซึ่ง damage หลักๆของจินฉีเนี่ยมันมาจาก Resonance Skill ถ้าตัว sup ดี พี เอส ของเราเนี่ยไม่ได้มี buff เอาโทที่เป็น Resonance Skill เลย ตัวจินฉีมันก็จะเบาลงนั่นเอง มาต่อที่รูปแบบที่สองนะครับ ก็คือการเล่นแบบ Quick Swap ซึ่งเป็นรูปแบบที่ผมนิยามให้ว่าเล่นให้เก่งยาก แต่ว่าเล่นเป็นแล้วเนี่ยมันเก่งมากๆ โดยรูปแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเล่นที่จะจัดทีมให้มีสอง ดี พี เอส นะครับ ก็คือหมายถึงว่ามี ดี พี เอส สองตัวอยู่ในทีม และตัวสุดท้ายเนี่ยไม่ไม่ heal นะครับ ก็เป็นตัว sup buff ไปเลย จะเป็นการเล่นนะครับที่เล่นกับแอนิเมชันของตัวละคร เวลาที่ตัวละครของเรากำลังโจมตีอยู่เนี่ยหรือออกท่าออก skill อะไรก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะสลับตัว ดี พี เอส นะครับอีกตัวมาทำ damage ได้ในระหว่างที่ตัวก่อนหน้านี้ กำลังออกแอนิเมชันอยู่นะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า สอง ตัวนี้ออก skill หรือออกท่าพร้อมกันเลยในสนาม แล้วเราก็สลับไปมาอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก่อนจะเล่นรูปแบบนี้เนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือเราต้องศึกษาก่อนว่า เราจะสามารถสลับตัวละครในตอนท่าแอนิเมชันไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าบางตัวละครเนี่ยถ้าสับปุ๊บตัวมันหายเลยนะครับ มันไม่ได้ ทำแอนิเมชันต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องศึกษานะครับ หรือว่าหาดู คลิปนะครับที่แบบว่าเขาสอนนะครับ หรือเขาบอกว่า ตัวละครนี้เนี่ยแอนิเมชันตรงนี้เนี่ยมันสามารถสับออกได้นะ สามารถสลับเป็นตัวอื่นได้นะ แล้วตัวนั้นแอนิเมชันยังออกอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่น Quick Swap เก่งมาก ดังนั้นอาจจะมีการผิดพลาดบ้างก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ
風よ集え。謝罪終止兵士。
ผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นมือใหม่ทุกคน เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากให้แนะนำอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแค่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ว่าจะเป็นคลิปอะไร สวัสดีครับ